คนจีนหลายคนนะครับเขาจะคิดต่าง เพราะพวกเขาคิดว่าความจนไม่เท่ากับความอับอาย ข้อแรกนะครับ ถ้าจะจนต้องจนแค่ครั้งเดียว คนจีนไม่เคยอายที่ตัวเองจนเลยนะครับ เพราะพวกเขารู้ว่าต้นทุนชีวิตของเราเลือกไม่ได้ แต่สิ่งที่พวกเขาไม่เคยยอมรับเลยนั่นก็คือการจนซ้ำนั่นเอง เพราะในวัฒนธรรมจีนนะครับ ความจนครั้งแรกคือบทเรียน แต่ความจนครั้งที่สองคือความไม่รู้จักเรียนรู้อะไรเลย ถ้าคุณเคยจนแล้วว่าชีวิตของคุณเคยล้ม แต่มันก็หมายความว่าคุณมีโอกาสได้เห็นทุกซอกทุกมุมของความยากลำบาก คุณเคยกินข้าวมื้อเดียวต่อวัน คุณเคยยืมเงินเพื่อน คุณเคยหลบเจ้าหนี้ คุณเคยร้องไห้เพราะไม่มีแม้แต่จะซื้อยาให้คนที่คุณรัก และนั่นแหละครับ ควรเป็นเหตุผลมากพอที่คุณจะไม่มีวันยอมกลับไปตรงนั้นอีก คนจีนเกลียดคำว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเริ่มต้นใหม่ได้ เพราะพวกเขารู้ว่าชีวิตมันไม่ได้ดีขนาดนั้นทุกครั้งที่คุณล้ม คุณเสียเวลาเสียโอกาส และบางครั้งเสียคนที่คุณรักไปเลยก็มี ปรัชญาจีนเขาสอนเอาไว้นะครับว่าความล้มเหลวคือครู แต่ถ้าเรียนไม่จบสักที แปลว่าคุณไม่เคยตั้งใจฟัง เพราะฉะนั้นถ้าคุณจนและยังไม่ลุกขึ้น ถ้าคุณล้มและยังไม่เรียนรู้ ถ้าคุณเจ็บและยังไม่เปลี่ยน ความจนก็จะตามคุณซ้ำเหมือนเงาที่ไม่มีวันหลุด คนจีนจำนวนมากที่ประสบความสำเร็จเคยล้ม เคยเจ๊ง เคยไม่มีอะไรเลย แต่พวกเขาตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าจะไม่มีวันกลับไปตรงนั้นอีก ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม และความแน่วแน่นี้แหละครับที่ผลักพวกเขาให้ทำงานวันละ 16 ชั่วโมง ที่ทำให้พวกเขาเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่ประมาท เพราะพวกเขารู้ดีนะ ว่าความจนครั้งที่สองมันเจ็บกว่าครั้งแรกเสมอ เพราะมันไม่ได้เจ็บแค่ร่างกาย แต่มันเจ็บที่คุณรู้ทั้งรู้ แต่ก็ยังพาตัวเองกลับไปอีก ถ้าคุณยังจนอยู่ในตอนนี้นะครับ มันไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่ขอให้คุณตื่นครับ ตื่นจากความชินชา ตื่นจากคำปลอบใจปลอม ตื่นจากกับดักว่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะถ้าเกิดคุณไม่เปลี่ยนตอนนี้ อีกไม่กี่ปีคุณก็จะจนแบบเดิม และก็เจ็บมากกว่าเดิม ถ้าจะจนก็ขอให้จนแค่ครั้งเดียวพอนะครับ แล้วก็ใช้มันให้เป็นเชื้อไพรเผาทุกข้ออ้างให้หมด ข้อที่ 2 ใครที่สำเร็จก็จะได้รับความเคารพในทันที ในสังคมจีนนะครับ ไม่มีใครสนว่าคุณจะหน้าตาดีไหม จะพูดเก่งหรือเปล่า หรือว่าจะเรียนจบจากมหาวิทยาลัยดังแค่ไหน พวกเขามองแค่ว่าคุณสำเร็จแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่มีธุรกิจ ยังไม่มีบ้าน ยังไม่มีรถ ยังไม่มีเงินในบัญชีคำพูดของคุณมันก็ยังเบาเหมือนกับลมที่ไม่มีใครจดจำได้ครับ แต่นาทีที่คุณประสบความสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะเคยจน เคยถูกดูถูก หรือว่าเคยล้มเหลวมาสักกี่ครั้ง ทันทีที่คุณทำได้ ทุกเสียงก็จะเงียบลง ทุกคำพูดของคุณก็จะกลายเป็นคำสอน และทุกคนจะฟังคุณด้วยสายตาที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิง นี่คือปรากฏการณ์หนึ่งในวัฒนธรรมจีนที่ชัดเจนมากเลยนะครับ คนที่สำเร็จเท่ากับคนที่มีอำนาจทางคำพูด ไม่ใช่เพราะว่าเขาพูดดีกว่าใคร แต่เพราะว่าเขามีผลลัพธ์มารองรับสิ่งที่พูด และนั่นแหละครับ ที่ทำให้คนจีนยอมแลกทุกอย่างเพื่อให้ไปถึงจุดนั้น บางคนทำงานวันละ 16 ชั่วโมง บางคนเก็บเงินแบบไม่แตะเลยแม้แต่หยวนเดียว บางคนยอมไม่มีความสุขหลายปี
เพื่อที่วันหนึ่งจะได้มีศักดิ์ศรีที่ไม่มีใครกล้าดูถูกอีกต่อไป ปรัชญาจีนซ่อนไว้นะครับว่า ยามจนไม่มีใครฟังแม้กระทั่งเหตุผล แต่ยามมั่งมีแม้คำพูดไร้สาระก็มีคนจดจำ เพราะนี่คือโลกแห่งความเป็นจริงครับ โลกที่ให้ค่ากับผลลัพธ์มากกว่าความตั้งใจ ถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่พูดแล้วโลกฟัง คุณก็ต้องเริ่มจากการทำให้ผลลัพธ์ของคุณพูดแทน เพราะในโลกที่วัดกันด้วยผลลัพธ์ แค่คุณสำเร็จคุณก็จะได้สิ่งที่คนอื่นต้องขอร้องถึงจะได้มา นั่นคือความเคารพโดยอัตโนมัตินะครับ บางทีเราไม่จำเป็นต้องอธิบายตัวเองให้มาก แค่สำเร็จให้เห็น แค่ทำให้ได้จริง ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนโดยที่คุณไม่ต้องออกแรงพูดแม้แต่นิดเดียว และถ้าวันนี้คุณยังไม่มีใครฟัง ยังไม่มีใครเคารพ อย่าท้อครับ แค่จำไว้ว่า ผลลัพธ์ที่คุณสร้างคือเสียงที่ดังที่สุดในชีวิต ข้อ 3 เสียหน้าได้แต่ห้ามเสียเป้าหมาย ในสังคมจีนคำดูถูกไม่ใช่เรื่องแปลก คนที่เริ่มต้นจากศูนย์ย่อมต้องเคยถูกหัวเราะ คนที่ทำอะไรต่างจากคนส่วนใหญ่ก็มักจะถูกสบประมาท แต่คุณรู้ไหมครับว่าอะไรที่คนจีนเลือกทำแทนการโต้เถียง ก็คือพวกเขาเงียบครับ ไม่ใช่เพราะว่าไม่เจ็บ ไม่ใช่เพราะว่าไม่โกรธ
แต่เพราะพวกเขารู้ว่าผลลัพธ์เท่านั้นที่ปิดปากคนได้ ในปรัชญาจีนเขาบอกว่าน้ำลึกไหลเงียบ คนเก่งจะไม่พูดเยอะ เพราะคนที่พูดมากไปแต่ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน สุดท้ายก็คือแค่เสียงที่ลอยหายไปกับสายลม แต่ในขณะที่คนจีนบางคนเลือกใช้เวลาไปกับการทำไม่ใช่การตอบโต้ เขายอมเสียหน้าแต่ไม่ยอมเสียเป้าหมาย ยอมให้คนหัวเราะในตอนนี้ เพราะเขารู้นะว่าเขาจะเป็นคนที่หัวเราะทีหลัง และเสียงจะดังที่สุด เพราะวันหนึ่ง ผลลัพธ์จะพูดแทนทุกคำพูดที่เคยโดนถากถาง คนจีนไม่สนว่าใครจะมองยังไง เพราะพวกเขารู้ว่าศักดิ์ศรีที่แท้จริงไม่ใช่เรื่องของการเถียงให้ชนะ แต่มันคือการสำเร็จให้เห็นจริง แล้วให้คนที่เคยดูถูก หันมานอบน้อม โดยที่ไม่ต้องพูดสักคำ ชีวิตไม่ต้องชนะทุกฉากครับ แต่จะต้องชนะฉากสุดท้ายให้ได้ และฉากสุดท้ายของคนที่อดทนพอ คือฉากที่โลกทั้งใบต้องยอมรับ ถ้าตอนนี้คุณกำลังถูกดูถูกกำลังถูกหัวเราะเยาะ ขอให้คุณจำไว้แค่อย่างเดียวนะครับ อย่าเสียเวลาตอบโต้ เพราะเป้าหมายของคุณสำคัญกว่า เพราะสุดท้ายแล้วโลกนี้ไม่เคยจดจำคนที่เถียงเก่ง แต่มันจดจำคนที่ทำได้จริง และยืนอยู่บนเวทีอย่างสง่างามครับ ข้อ 5 ความพยายามแบบตายไปข้างหนึ่งเท่ากับเรื่องปกติ มีคำพูดหนึ่งในวัฒนธรรมจีนนะครับ ที่ฟังแล้วแทงใจมากก็คือเหนื่อยตอนหนุ่มสาวแล้วค่อยสบายตอนแก่ แค่ประโยคเดียวแต่มันฝังลึกในหัวของคนจีนมาตั้งแต่เด็ก เพราะพวกเขารู้นะว่าช่วงเวลาที่ร่างกายยังไหวคือโอกาสเดียวที่ต้องตัดฟันใส่ให้สุดแรง ไม่ใช่เพราะว่าอยากรวย เพราะจะได้ใช้ชีวิตหรูหรา แต่เพราะว่าไม่อยากแก่โตลงมาแล้วไม่มีอะไรติดมือเลย คนจีนไม่กลัวเหนื่อยครับ พวกเขาทำงานวันละ10กว่าชั่วโมง บางคนไม่เคยได้พักแบบจริง ๆ เลยตลอดปีนอนบนโต๊ะกินข้าวระหว่างเดิน และก็ทำงานแม้ในวันที่เจ็บป่วย ไม่ใช่เพราะว่าเขาโง่ แต่เพราะว่าเขารู้ว่าคนที่ยอมแลกกับความสบายชั่วคราวได้ คือคนที่ได้กำไรในระยะยาว ในปรัชญาจีนนะครับ มีคำสอนที่บอกว่าความลำบากชั่วคราวเพื่อผลประโยชน์ถาวร เพราะถ้าอยากจะได้ชีวิตที่ไม่ต้องดิ้นรนตอนอายุ 60 คุณก็ต้องยอมเหนื่อยให้สุดตอนอายุ 30 ถ้าอยากจะมีบ้านให้พ่อแม่อยู่อยากสบาย ก็ต้องยอมอดเพื่อเก็บ อยากจะมีเงินไว้เลี้ยงลูกให้ดี ก็ต้องยอมเจ็บตอนนี้เพื่ออนาคตที่ไม่มีใครกล้าแตะ พวกเขาไม่กลัวคำว่าตายไปข้างหนึ่งเพราะรู้ว่าคนที่กลัวเหนื่อย สุดท้ายก็จะเหนื่อยทั้งชีวิต แต่คนที่ยอมเหนื่อยแบบเอาชีวิตเข้าแลกในช่วงเวลาที่คนเหนื่อย ก็จะได้รางวัลที่คนทั่วไปไม่มีวันเข้าใจ โลกอาจจะมองว่านี่คือการทรมานตัวเอง แต่ในสายตาของคนจีนนะครับ นี่คือการลงทุนครับ ลงทุนเวลา ลงทุนพลังงาน และความฝันเพื่อแลกกับชีวิตที่ไม่ต้องก้มหัวขอโอกาสจากใคร ถ้าคุณกำลังรู้สึกเหนื่อย ก็จงภูมิใจนะครับ เพราะว่าคุณกำลังทำสิ่งเดียวกับที่คนจีนทั่วโลกทำก็คือยอมเหนื่อยวันนี้ เพื่อที่จะไม่เหนื่อยไปตลอดชีวิต